มาแล้วครับ เอายิงยิงยิงเลยโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว โอ้โหใครจะชนะใครจะชนะใครอ่ะครับเครื่องบินเรากำลังจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับปล่อยเลย โอ้ ทุ่งนาไปแล้วเข้าทุ่งนาไปแล้วโอ้โหขึ้นไปได้ครับ ตอนนี้เราขึ้นไปในอากาศครับโอ้ตีโค้งหนึ่งรอบ เฮ้ยไซเรนเฮดวิ่งตามมาเร็วเจ้าเปารีบรีบโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยืนงงมันยืนงงมันยืนงงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จีแมนยิงระเบิดใส่เอ้ยโอ้ยหลบได้หลบได้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะวนไปด้านครับยิงพลังใส่จีแมนไปครับ จู้ จีแมนถูกจัดการไปอีกหนึ่งตัวครับ ส่วนเจ้าเปาก็นี่อันนี้เขาให้ฝึกดูนะว่า อันนี้แก๊สแปลว่าแก้วครับ ดูดแก๊สได้ไหม
มันเหมือนเม็ดติดมากกว่า
ใช่นี่สังเกตนะแม่เหล็กนะเพื่อนๆก็สามารถดูดแม่เหล็กด้วยกันได้เห็นไหม ดูดขึ้นไปขึ้นมาได้แล้วก็ดูดโลหะได้แบบนี้แต่ว่าดูดก้อนหินดูดไม้แล้วก็พลาสติกไม่ได้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถุงตะไบเหล็กนะเอาแม่เหล็กมาดูดครับแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ว้าว โอเคครับเพื่อนๆกิจกรรมถัดไปเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรกันนะเจ้าเปา
เล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบกันนะเดี๋ยว
นับ100 ครั้ง
นับ1 ถึง 20นะเดี๋ยวให้เจ้าเปาไปแอบนะโอเคพร้อมแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไปเพื่อนๆไปตามหาเจ้าเปากันคุณพ่อเลาะที่บ้านหลังแรกเลยครับ อันนี้จะเป็น vegetable shop นะครับ มีไหมนะ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง อยู่ไหนอะ โอ้อันนี้มีผักเยอะแยะเลยแต่ไม่มีเจ้าเปา ไปอีกหลังหนึ่งครับหลังนี้หลังนี้ หลังนี้เป็น fruit shop นะครับ อยู่ไหมเจ้าเปา พออยู่นี่เฮ้ย ไม่อยู่เพื่อนๆ ไปไหนอะ ไอ้ก็หาไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าเจ้าเปาไปอยู่ที่ไหนครับ เพื่อนๆเห็นยัง เพื่อนๆเจอเจ้าเปาเปล่า เฮ้ย ไม่มีอ่ะ เฮ้ยแป๊บๆเอาอยู่นี่เอง อันนี้จะเป็นแทมโพลีนนะครับสำหรับเด็กครับ ปึ้ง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  กระเป๋านะครับจะลงมาจากอันนี้นะเพื่อนๆเรารอดักชมกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้เจ้าเปาอยู่ข้างบนแล้วครับ เตรียมตัว มาเลยยูฮู วู มาแล้วครับวู เย้ นี่ครับก็หลังจากที่ไปเล่นมาครับเจ้าเปาก็ขอมาเติมพลังครับ ด้วยพิซซ่านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้เจ้าเปากินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจ้าเปาอยู่กันที่งานวันนักประดิษฐ์ครับ
ดู
ตอนนี้เจ้าเปาทำอะไรอยู่เนี่ย
ขับเครื่องบินอยู่เนี่ยกับ
อ๋อขับเครื่องบินกับเพื่อนอยู่อ๋อนี่ เครื่องบินเจ้าเปาครับอยู่นี่ครับ นี่โอ้โห นี่โอ้โหนี่เครื่องบินเจ้าเปาอยู่นี่นะครับเห็นไหม แล้วอยู่ไกลๆนู่นเห็นไหมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วจะลงแล้วจะลงโอ้โหตีหัวกลับมาครับตีหัวกลับมา อ๋อตอนนี้บินมาโชว์เพื่อนๆครับ เอาหน้าลงมานิดนึงหน้าลงมานิดนึง นี่ครับก็จะมีบูธกิจกรรมนะครับให้น้องๆสามารถมาเล่นได้นี่เห็นไหมมีหลายบูธเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยว่ามีบูธอะไรบ้างครับเครื่องบินเราสตาร์ทแล้วครับไป เอ้ยขึ้นแล้วโอ้โหตอนนี้เราทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ สูงมากครับสูงมาก แล้วก็ยังไงโอ้โหเรียบร้อย ระเบิด เครื่องบินเราขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊บโอ้โหเข้าป่าไปเลย เครื่องขึ้นมาใหม่ครับ รอบนี้ดูครับเราจะทะยานขึ้นแล้ว เตรียมตัว ทะยานขึ้นไปแล้วครับโอ้ ตอนนี้เครื่องบินเราบินอยู่ในอากาศนะครับโอ้โหตีโค้งลงมาอย่างเร็วโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวครับ แล้วก็ขึ้นไปในอากาศอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นวกหัวลงมายังไงยังไงขึ้นทันไหมไม่ทันครับเรียบร้อยครับ แตกเป็นชิ้นส่วน สตาร์ทเครื่องขึ้นไปอีกรอบนึงครับโอ้โห ขึ้นไปบนอากาศเลยครับตอนนี้ โอ้โหม้วนตัวหนึ่งรอบครับม้วนตัวอีกหนึ่งรอบโอ้โหควงสว่านควงสว่าน ยังไงโอ้โหเกือบเข้าก้อนเมฆเข้าก้อนเมฆไปแล้วโอ้โหตอนนี้ขับแบบควงสว่านครับดูครับนี่ เครื่องบินเราควงสว่านมาก โอ้ยหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ในอากาศครับ โอ้โหตอนนี้สูงมากครับทำยังไงดี ยังบินวนอยู่นะครับยังบินวนอยู่ ยังบินวนอยู่โอ้โห อ่ะครับเครื่องบินเรากำลังจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับไปเลย อ๋อ ขึ้นไหมขึ้นไหมเข้าทุ่งนาไปแล้วเข้าทุ่งนาไปแล้วโอ้โหขึ้นไปได้ครับ ตอนนี้เราขึ้นไปในอากาศครับอ๋อ ตีโค้งหนึ่งรอบเลี้ยวลงมาโอ้โหเรียบร้อยครับแตกเป็นชิ้นส่วนครับตอนนี้เจ้าเปาอยู่ที่ Space Innovation Flying Skill Clinic นะครับหนูน้อยเจ้าเวหาเดี๋ยวเจ้าเปาจะมาทำอะไรนะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเจ้าเปาจะมาทำเครื่องบินกันครับ
Okay.
หลังจากนั้นพี่เขาก็จะเอาไปติดกาวนะครับ ซึ่งจะประกอบให้เป็นลำเครื่องบินให้นะครับ ปึ๊บเห็นไหม นี้เราก็ได้เครื่องบินมาแล้วนะครับไปโอ้โห แรงด้วยแรงด้วย นี่ครับก็ตอนนี้มาสู่ฐานที่2ครับที่เจ้าเปามาครับเป็นบังคับหุ่นยนต์นะครับ นี่เดี๋ยวพี่เขาสอนเจ้าเปาอยู่นะ นี่อันนี้หุ่นยนต์ตัวนี้ครับ สีม่วงของเจ้าเปาครับโอเคโอเคพี่เขาลองแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่ฐานแล้ว เจ้าเปาเตรียมตัว ไปแล้วครับตอนนี้ เจ้าเปากำลังซ้อมอยู่นะครับ พี่ไม่ต้องดิ้นโชว์ เอ้ยชนเลยชนเลยสู้สู้เอ้ย เอ้ยอย่าอย่าอย่า ตึ๊ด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 เอามาแล้วเดินหน้าแล้วมาแล้วของเจ้าเปามาแล้วชนแล้วเอ้ยโอ้ ปืนระเบิดเลย สู้สู้ เดี๋ยวพลิกหนีพลิกหนีเอ้ยเอ้ยเอา แล้วโอ้ย โอ้โหใครจะชนะใครจะชนะใคร เอ้ยเอ้ย ใครจะชนะครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว โอ้ยโดนแล้วจะมาโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยยังครับยังโอ้ย ใช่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  ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่โหมด battle นะครับเตรียมตัว robot เอาไปเลยเอาไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงเลย เรียบร้อยครับยิงเอายิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิงเลยโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว ได้ยังไงนะถอยมา
โอเค อย่าไปยอม5 ขวบอย่าไปยอมลูก
เดินหน้าเฮ้ย เอาแรงแล้วแรงแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงเลยยิงเลย เฮ้ยเกือบโดนเลยเกือบโดน โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เมกะฮาร์เบอร์แลนด์นะครับเมกะบางนาเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์กด paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใหม่ครับบ๊ายบาย